Face in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี Vios เข้าใหม่หนึ่งคันให้ได้รับชมกันนะฮะผมเพิ่งไปรับกลับมาเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับ feeling ในการขับดี ช่วงล่างระบบช่วงล่างต่างๆนะยังสมบูรณ์แบบอยู่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้แค่ 50,000 โลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม Vios 1.5e ปี 2018 นะครับ เลขไมล์แค่ 50,000 เท่านั้น ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายที่ 379,000 บาทนะครับ ผ่อนงวดละนะฮะ ผ่อนงวดละ 6,300 เท่านั้นแบบฟรีดาวน์นะครับ ก็คือออกรถ0 บาทนะฮะ ออกรถ0 บาทคือไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะ มาถึงบริษัทนะฮะ เอาบัตรประชาชนมาเสียบกับไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เอารถกลับบ้านไปได้เลยสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย ผมจะให้ดูก่อนว่าสภาพเป็นยังไงนะในขณะที่รถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับ ก็คือเข้ามาปุ๊บผมหยิบมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะสภาพตัวรถเนี่ยเดิมๆทุกจุดยังไม่ผ่านการทำอะไรมาแม้แต่อย่างเดียวนะฮะเนี่ยดูนะพวกล้อยางเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดพวกเศษดินเศษฝุ่นอะไรออกเลยนะครับโดนฝนมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะยังไม่ได้ล้างยังไม่โดนน้ำเปล่าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าตัวรถคันนี้นะครับ มีอะไรมีตำหนิอะไรตรงไหนไหมนะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับโคมไฟหน้านะฮะเป็นฮาโลเจนสวยนะครับสวยใสไม่มีลายงานอะไรนะครับให้ดูรายละเอียดของเนื้องานดูนะฮะเนี่ยในส่วนของกันชนเดี๋ยวผมลูบน้ำออกให้เนี่ยกันชนเดิมๆสีเนี่ยยังไม่เคยทำคันนี้นะครับกันชนเนี่ยสีเดิมนะกับตัวแก้มเนี่ย แนบสนิทติดกันเลยแล้วก็จะมีถ้าคุณผู้ชมมองเห็นนะรายละเอียด detail เนี่ยเห็นไหมฮะตัวสีกันชนเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆแบบมีรอยตะเข็บตรงเนี้ย อันนี้แหละคือบ่งบอกได้เลยว่ายังไม่ได้ทำสีมาในเรื่องของกันชนด้านหน้า นะครับงดงามเลยคันนี้กันชนยังไม่ได้ทำสีเลยนะปกติแล้วรถมือสองเนี่ยเราจะทราบกันดีว่ากันชนเนี่ยจะต้องมีเก็บสีบ้างเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะต้องเก็บนะเดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้นะครับจะต้องถอดกันชนเก็บรูปงานเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับเรื่องของผิวพรรณตัวรถด้านหน้าถือว่าน้อยเลยนะครับมีจุด ถลอกตรงนี้นิดหน่อยนะครับรอยสะเก็ดหินไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับรอยสะเก็ดหินไม่ค่อยมีเลยคันนี้แล้วก็สีกันชนยังไม่ได้ทำนะมีตรงนี้นิดนึงตรงนี้แตกมานิดนึงนะครับกันชนหน้ามีรอยแตกมาตรงนี้น่าจะเบียดฟุตบาท นะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าตัวพวกนี้มันเป็นตัว part body ไม่ได้ถึงโครงสร้างอะไรนะครับไมล์ 50,000 ยังไงก็คุ้มในราคา 379,000 นะครับผ่อนอยู่แค่ 6,300 นะครับแบบฟรีดาวน์ถือว่าสวยเลยนะครับก็มีรอยริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองที่จะต้องเก็บงานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับรถมือสองเก็บงานกันชนไม่ใช่ปัญหานะครับฝากระโปรง เดิมๆดูจากลักษณะเนื้องานแล้วนะครับฝากระโปรงไม่ค่อยมีงานสีอะไรเลยนะครับสะเก็ดหินเล็กน้อยจุดเดียวนะครับที่เหลือเดิมๆถือว่าสวยนะคันนี้ถือว่าสวยฝากระโปรงยังดีอยู่นะครับรอยสะเก็ดหินไม่เยอะนะครับอ่ะแก้ม ไม่มีอะไรนะฮะแก้มเดิมๆบางกลิ้งแบบนี้ เหล็กเดิมแท้ๆนะครับบางๆล้อแม็กนะครับเป็นอลลอยปัดเงาเป็นรมดำนะฮะแม็กเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นอลลอยแบบขาวจั๊วะ นะครับมันจะเป็นรมดำมาเทาๆนิดนึงนะครับมันก็จะออกเทาๆนิดนึงสำหรับล้อแม็กอลลอยปัดเงา4รูดิสเบรกนะครับยางนะฮะยางเป็นดันลอปนะครับตัวนี้ดันลอปปีไหนเอ่ยผมขออนุญาตดูให้รถเพิ่งมาถึงเนี่ยผมขับกลับมาผมก็ให้ดูสดๆเลย ปียางนะครับ ปี21นะครับนี่สัปดาห์ที่30กว่านะปี21นะครับดอกยางร่องยางยังมีให้เห็นอยู่นะฮะดอกยางร่องยางยังมีให้เห็นอยู่ผิวพรรณยังโอเคอยู่ <coughs> ขออภัยนะครับในเรื่องของตัวยางนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่เบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆนะครับซีลมะพร้าวด้านหน้านะครับเบ้าโช้คนะฮะเศษดินเศษฝุ่นยังไม่ได้ล้างอย่างที่ผมบอกไปว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดเน้นๆเลยว่าสีเดิมๆเนี่ยดูตามริ้วรอยนะเห็นเงาแสงไฟไหมฮะเนี่ยเงาแสงไฟตรงนี้ที่สะท้อนเนี่ยมันเป็นสีเนียนๆแบบนี้นะครับมันจะไม่เป็นคลื่นนะสีเดิมๆเนี่ยเงาสะท้อนของแสงไฟเห็นชัดได้เลยนะครับผิวพรรณตัวรถคันนี้ค่อนข้างจะเนียนกริบๆเลยนะครับสวยงามนะครับถือว่าสวยงามกระจกนะครับเดิมแท้ไหมนะครับกระจกด้านหน้าเดิมแท้ตาปั๊มโตโยต้านะครับกระจกเดิมๆคันนี้รู้สึกจะติดฟิล์มมาแล้ว นะฮะจะเป็น 40 60 นะครับรอบคันเป็น 60 บานหน้าเป็น 40 นะครับเดิมแท้ทุกบานเลยกระจกนะมองข้างปรับพับไฟฟ้าเป็น 1.5 ตัว E นะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานมี auto alarm นะครับก็คือ การขโมยนั่นเองที่ติดรถมานะครับสวยๆเลยผิวพรรณในขณะที่เรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะรถเนี่ยค่อนข้างมาสวยเลยนะครับแล้วก็ไมล์แค่ 50,000 ราคาไม่แพงภายในเนี่ยผมพูดตามตรงนะ ต่อให้ไม่สปาเนี่ย ก็ยังสวยนี่คือสภาพยังไม่ได้สปานะครับยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยแต่เราต้องทำนะเราต้อง สปาเบาะนะครับสปาภายในฆ่าเชื้อนะฮะตรงนี้ต้องทำให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับไม่ทำไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะมาสวยก็เหอะนะครับเนี่ยสภาพแบบสวยๆสดๆเลยนะครับในเรื่องของ เนื้องานต่างๆนะฮะไม่มีถลอกเลยคอนโซลนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ QC part นี่ยังอยู่นะครับ QC part ยังอยู่เนี่ยเข้าศูนย์อีกทีหนึ่งตอนไมล์ 56,000 นะครับตัวรถใหม่ประมาณ 51,000 โลนะครับ QC part ยังอยู่ปกติดีนะครับนี่รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมให้ดูสำเนาเล่มมีไหมเอ่ย เดี๋ยวนะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอาจจะนานหน่อยคลิปนี้แต่ก็จะให้ดูให้เห็น นะฮะภาษีพรบยังไงผมต่อให้หมดอยู่แล้วนี่นะครับ มือเดียวนะครับรถหน่วยงานมือเดียว นะครับเป็นรถหน่วยงานคันนี้นะฮะไมล์แค่ 51,000 โลนะครับหายากนะครับแต่จะบอกว่าเพชร ช่วงนี้นะครับไมล์น้อยเข้ามาเยอะนะสำหรับ Vios ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ทันคันนี้นะครับผมก็มีคันอื่นให้เลือกนะครับแต่เรื่องดอกเบี้ย 2.99 ที่ทำให้เราผ่อน 6,300 บาทเนี่ยคันนี้นะฮะ มีค่อนข้างมีระยะเวลาจำกัดนะครับต้องรีบหน่อยนะฮะไม่งั้นหมดเขตนะครับเราก็จะไม่ได้แคมเปญตัวดอกเบี้ย 2.99 นี้นะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมตามนี้ด้วยนะฮะใครที่สนใจ Vios เนี่ย ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสวยและเดิมมากนะฮะไม่มีผมจะพาไปดูจุดหลักๆนะครับในเรื่องของผิวพรรณเนี่ยผมเชื่อเลยว่าสวยมากคันนี้ไม่น่าจะเก็บงานอะไรแล้วพวกผิวพรรณเก็บแค่กันชนด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่ามีไหมกันชนด้านหลังเนี่ยชายอันนี้น่าจะฝุ่น นะครับเซ็นเซอร์หลัง2จุด นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุด ในเรื่องของหน่วยงานเขาหน่วยงานเดิมเขาติดมาให้นะครับสเปคเดิมโรงงานไม่มีนะสเปคเดิมโรงงานไม่มีกันชนหลังไม่น่าเก็บอะไร นะครับกันชนหลังค่อนข้างจะสวยไม่น่าเก็บอะไรนะน่าจะมีกันชนด้านหน้าอย่างเดียวสำหรับคันนี้นะเก็บงานน้อยมากนะครับ ให้ดูด้านหลังต่อนะครับอาจจะมีของเล็กน้อยนะคุณผู้ชมรถมันเพิ่งเข้ามาเนี่ยช่างยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับดูกันสดๆร้อนๆนะฮะของพวกสิ่งของต่างๆเอกสารต่างๆที่มาจากทางหน่วยงานเดิมเนี่ยมันก็จะติดอยู่ในรถหมดเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตเดิมซีลนะครับ เล็บจิกเข้าแบบนี้ซีลฝาท้ายนะครับเดิมๆฝาท้ายเดิมๆรูกลมๆคมๆเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับ Vios 1.5e ปี18 คันนี้นะครับ 379,000 รีบนิดนึงเพราะว่าตัวเข้ามาประมาณ10 คันนะ Vios ของเพชรยนต์นะครับแต่ตัวไมล์น้อยเนี่ยมีประมาณ3คันได้ถ้าดูไม่ผิดนะครับไมล์ 50,000 ไมล์ 60,000 นะครับอีกคันนึงรู้สึกจะไมล์ 80,000 นะครับถ้าไวก็ได้คันนี้นะครับถ้าช้าหน่อยก็อาจจะได้ไมล์ 60,000 นะฮะก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ได้ดูครบทุกคันนะครับยังไงกดติดตามไว้นะครับนี่นะครับซีลด้านหลังเดิมๆนะครับแผ่นเหล็กที่รอยเชื่อมไว้นะครับเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับบางคนดูไม่เป็นตกใจเอ้ยแผ่นเหล็กมีทำไมรถเคยโดนชนมาหรอถึงเอาแผ่นเหล็กมาเชื่อมทับไม่ใช่นะครับ Vios นะฮะมีแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับมีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับเดิมๆนะครับรถเดิมๆคือแบบนี้นะฮะถ้าซีลเป็นสีเดียวกับตัวถังเนี่ยถ้าซีลเป็นสีเทาเนี่ยแสดงว่าไม่เดิมนะฮะอันนี้คือเดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับเนี่ยถ้าซีลทางมะพร้าวนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแสดงว่าไม่เดิมทำสีมานะครับนี่ก็แจ้งกันไว้ให้เห็นนะครับสภาพชัดๆแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับซื้อรถกับผมเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีมีความรับผิดชอบนะครับไม่ได้เทลูกค้านะไม่ได้ยกเต็นท์หายไปไหนนะครับนี่ตะคานด้านหลังเดิมๆเลยไล่ไปตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆสวยงามหมดนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะเนี่ยดูนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่ได้เล็กๆนะฮะจดเป็นบริษัทถูกต้องนะครับใหญ่โตนะฮะในย่านมีนบุรีเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในย่านมีนบุรีเราเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะสำหรับเพชรยนต์นะครับตัวเจ้าของบริษัทเองนะตัวบอสผมเนี่ยก็เป็นประธานด้วยนะประธานกลุ่มมีนบุรีนะฮะประธานนายกสมาคมรถมือสองนะครับตรงนี้ก็สบายใจไว้ใจได้ในเรื่องของบริษัทเองนะครับและเรื่องของตัวรถเนี่ยผมก็รีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูแบบละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับไม่มีหมกไม่มีกักไม่มีเม็ดตรงไหนนะฮะมีตรงไหนบอกมีนะครับให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ด้านหลังเนี่ยสิ่งที่ต้องดูนะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คด้านหลังเนี่ยมาเดิมไหมมาสวยไหมนะครับเนี่ยไล่ดูได้เลยเอามือลูบไปเนี่ยสีเดิมๆโรงงานเลยเนี่ยนะครับเดิมๆจะต้องมีแบบนี้นะครับรอยคีบ robot จากโรงงานเห็นไหมฮะว่าสีตรงนี้มันจะต่างกัน นะครับนี่สีตรงนี้มันจะต่างกันอันนี้คือเดิมโรงงานแบบนี้นะครับเป็นรอยคีบ robot ถ้ามันลูบ ถ้ามันไม่มีเนี่ย มันมีเก็บสีตรงนี้มาแน่นอนคือตัวถังนะผมก็สันนิษฐานได้อาจจะมีด้านหลังอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรมาบ้างก็ได้ถ้าเก็บสีตรงนี้ไปนะครับตรงนี้ก็เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะครับ เบาะด้านหลังสวยงามอยู่แล้วนะไม่มีปัญหาอะไร นะครับอาจจะมืดนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือเนี่ยผมพยายามจะให้ดูสุดๆแล้วเดี๋ยวลองไปเปิดไฟในตัวรถดูว่าเห็นไหม นะครับ พอจะเห็นบ้างเล็กน้อยนะครับก็เบาะเดิมนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับ Vios 1.5e นะครับแล้วก็เป็นลายของ Vios เขาที่เป็นตารางแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะครับแผงประตูนะครับเป็น rose gold นะครับตกแต่งด้วย rose gold เป็นสีดำนะครับคุมโทนสีดำตกแต่งด้วย rose gold อีกทีหนึ่งนะครับเป็นสีทองดอกกุหลาบนะสำหรับตรงนี้นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับแผงประตูต่างๆคงสภาพเดิมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆซีลด้านข้างเนี่ยประตูเนี่ยเอาเล็บจิกไปยังเห็นมันรอยเห็นไหมฮะ เดิมนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดแน่นอนนะครับสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเนี่ยลากให้ดูได้ทุกจุด เม็ดอาร์คสวยๆสีเนี่ยเห็นเลยนะเห็นไหมครับว่ามันเป็นสีเนื้อเดียวกันเลยนะครับสีไม่ได้ทำมานะครับลื่นๆแบบนี้ นะครับจับไปไม่เป็น ไม่สากมือสวยๆเดิมๆทุกจุด งดงามงดงามมากๆสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นนะกุญแจไปไหนเอ่ย หาก่อน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมหากุญแจสตาร์ทเครื่องให้ดู โอเคนะครับดูกันต่อนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นะครับกุญแจรีโมทดอกไขนะครับสตาร์ทให้ดู นะครับสบายๆเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์ 51,000 โลคุณผู้ชม เลขไมล์แค่ 51,000 นะครับค่อน เรียกว่าสวยจริงๆนะครับทั้งตัวรถทั้งเลขไมล์นะครับไมล์เดิมไมล์แท้รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับสามารถตรวจสอบได้นะพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คประวัติศูนย์มาให้ดูเลยก็ได้ว่ามีการเคลมมีอะไรไหมสำหรับประวัติรถของตัวรถคันนี้นะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกันรู้สึกจะเก็บยากเหลือเกินนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยคงสภาพเดิมหมดเลย นะครับหัวน็อตแก้มนะครับประตูต่างๆเนี่ยหัวน็อตประตูต่างๆเม็ดเดิมๆนะครับคมๆกลมๆเนี่ยหัวน็อตเสาบีนะครับเดิมๆเลยหัวน็อตเสาบีกับติ๊กเกอร์ลมยางติดอยู่ครบถ้วนนะสภาพตัวรถเนี่ยสวยงามนะครับ คอนโซลต่างๆงดงาม นะครับไม่มีตำหนิติเตียนอะไรนะครับแอร์อนาล็อกนะฮะปรับได้4ระดับนะตัว E ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะครับ นะฮะเครื่องเสียงก็เดิมๆนะครับ CD FM AM ได้หมด USB AUX นะครับใช้งานได้นะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบขั้นบันไดนะครับฐานเกียร์เป็นสีดำเป็น No Back นะครับสวยๆงามๆเบาะสวยๆไม่มีชำรุดทรุดโทรมอะไรนะครับหลังคาเดิมๆทุกจุดไมล์แค่ 50,000 นะตามนั้นเลยคุณผู้ชมไมล์ 50,000 รถมันสดมากนะครับให้ดูหน้าห้องเครื่องนะฮะโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงสำหรับตัว หน้าห้องเครื่องนะครับงดงามขนาดไหนเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกัน นะครับไฟหน้าสวยๆใสทั้งคู่เลยนะครับผิวพรรณตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะงดงามนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในเรื่องของห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์เป็น Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Vios ปี 18 นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์ Duo นะครับรองรับน้ำมัน E85 เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย Gen 2 เนี่ยหรือว่า Gen 3 แต่ยังเป็นตัวต้นปีอยู่นะครับจะยังเป็นเครื่องฝาดำอยู่นะฮะอันนี้เป็นเครื่อง Duo เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น 108 แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบนะในเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับอัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างจะ ตอบโจทย์การใช้งาน ในระดับ city car อยู่พอสมควรนะเป็น B segment ขนาดเล็กนะครับเป็นรถขนาดเล็กที่เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน E85 ได้ตามที่ผมแจ้งในเรื่องของ Vios เนี่ยผมมองว่าการออกตัวเนี่ยค่อนข้างจะปูดปาดกว่าตัว Altis ด้วยซ้ำนะฮะแต่เรื่องปลายเนี่ยเรื่องพอวิ่งไปแล้วเนี่ยผม นะ Altis เป็นรถที่ใหญ่กว่าก็ต้องยอมรับในจุดนี้นะครับว่า Altis เนี่ยทำได้ดีกว่าในเรื่องของ แรงปลายนะฮะแต่แรงต้นเนี่ยผมบอกเลยว่า100 เมตรแรกเนี่ย Altis ไม่ทัน Vios แน่นอน <laughs> นะฮะวัดกันแค่100 เมตรออกตัวในหลังติดเบาะได้เลยนะครับมาดูต่อสภาพของห้องเครื่องนะฮะสวยใสนะครับไม่มีรอยแตกลายงาอะไรนะฮะขออภัยรอยแตกลายงาเนี่ยพูดเป็นไฟหน้าเลยไม่มีคราบไหลเยิ้ม ของเหลวไหลรั่วซึมอะไรออกมาให้เห็นนะครับสภาพห้องเครื่องคือ สวยๆสดๆแบบนี้นะครับ นี่ งดงามนะครับงดงามห้องเครื่องต่างๆในขณะที่เรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับเรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะฮะเสียงห้องเครื่องก็ดังแบบนี้เลยสำหรับ Vios นะครับงดงามนะฮะจะเห็นว่ามีคราบฝุ่นคราบอะไรพวกนี้นะครับแต่ไม่มีคราบที่แบบว่าเหมือนมีของเหลวอะไรเป็นคราบอะไรแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลขไมล์แค่ 51,000 เนี่ยสติกเกอร์มกนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับคมๆเรียงตัวสวยๆเบ้าโช้คเดิมๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยหัวน็อตนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลย นะครับหัวน็อตจะไม่เคยขยับเลยนะสีเดิมเลยตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยนะครับกล้าเคาะให้ดูหมดเลยหัวน็อตแก้ม เดิมทุกจุดนะครับเนี่ย นะฮะแต่เดี๋ยวบางที ไม่น่าขยับเลยนะคันนี้ถือว่าสวยนะครับเพราะว่าผมดูฝากระโปรงแล้วไม่น่าจะมีต้องมีเก็บงานอะไรนะครับคานเดิมๆนะครับสีเดิมๆลากยาวมาเลยนะครับสีเทียบกันได้เลยฝุ่นยังเกาะอยู่เนี่ยเห็นชัดๆนะครับ สวยๆนะหัวน็อตแก้มให้ดูทุกจุดเลย ได้ดูทุกจุดตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับงดงามไล่ไปเลยนะหัวน็อตเนี่ยฝากระโปรงนะครับคันนี้หัวน็อตยังไม่เคยขยับเลย ถือว่าสวยนะไมล์50,000แล้วหัวน็อตยังไม่เคยขยับเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับซีลเดิมๆนะฮะสวยๆแผงกันความร้อนเนียนกริบเนี่ยดูนะฮะไม่หลุดไม่ขุยเลยนะครับสติ๊กเกอร์น้ำยาปรับอากาศก็ยังอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับดูเดิมๆคมๆกลมๆนี่ซีลเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ นะฮะ Vios 1.5e คุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับกำลังหารถเนี่ยในราคาที่ผ่อนประหยัดประหยัดผ่อนถูกๆนะฮะเพราะว่าเราได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ 2.99 นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าดอกเบี้ยพิเศษนี้นะครับเฉพาะ เอาเป็นว่า อาชีพไหนก็ได้แล้วกันนะครับแต่ต้องมีเครดิตนะครับแต่ต้องมีเครดิต นะครับยังไงลองโทรมาปรึกษาผมดูถ้าเกิดว่าสนใจตัวรถนะฮะ ต้องมีเครดิตนะฮะ คือถ้าตอนนี้นะยังไม่มีเครดิตยังไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับแจ้งกันไปตามตรงนะในกลุ่มลูกค้า พนักงานสลิปเงินเดือนต่างๆนะฮะก็ถ้ามีเครดิตเกินปียังไงติดต่อผมมาได้เลยสำหรับคันนี้นะฮะก็จะผ่อนอยู่แค่ 6,300 บาทแบบฟรีดาวน์นะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับดอกเบี้ย 2.99 นะครับเริ่มต้นที่ 4 ปีเนี่ย 2.59 เลยนะครับ5 ปี 2.796 และ 7 ปี 2.99 ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะครับเพิ่งจะมีนะ 2.99 เนี่ย เขาเรียกว่าประวัติของรถมือ2เนี่ย 20 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมี 7 ปีดอกเบี้ย 2.99 ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ